นิทานเรื่องนางฟ้ากับควาย กาลครั้งหนึ่งณหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าภูผาอันสูงชัน และท้องทุ่งเขียวขจี มีควายหนุ่มตัวหนึ่งชื่อไอ้เทือง มันแข็งแรงอดทนและเป็นกำลังสำคัญของชาวนาในการไถนาลากเกวียน แต่ในใจของไอ้เทืองมีสิ่งหนึ่งที่มันเฝ้าฝันถึงเสมอ ท้องฟ้าอันกว้างใหญ่และดวงดาวระยิบระยับ มันอยากจะบินอยากจะสัมผัสเมฆ อยากรู้ว่าบนสวรรค์เป็นเช่นไร วันหนึ่งในขณะที่ไอ้เทืองกำลังเดินเล็มหญ้าอยู่ริมห้วย ที่ใสบริสุทธิ์ ทันใดนั้นมันเหลือบไปเห็นแสงสีทองส่องประกายลงมายังลำห้วยใกล้ๆกับที่มันเล็มหญ้าอยู่ ด้วยความสงสัยมันจึงค่อยๆเดินเข้าไปดู แล้วมันก็เห็นว่านั่นคือนางฟ้าที่กำลังเล่นน้ำอยู่อย่างเพลิดเพลิน นางมีใบหน้าอันงดงามราวดวงจันทร์ ไอ้เทืองจ้องมองนางฟ้าด้วยความหลงไหลมันจึงตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น จากนั้นมันจึงคิดหาวิธีที่จะได้นางฟ้ามาครอบครอง ขณะนั้นมันก็เห็นปีกนางฟ้าที่วางไว้บนก้อนหินริมน้ำ มันจึงแอบเอาปีกของเธอไปซ่อน เมื่อนางฟ้าอาบน้ำเสร็จ ปรากฏว่าปีกของเธอได้หายไป เธอไม่รู้ว่าจะทำเช่นไร เธอได้แต่นั่งร้องไห้อย่างหนัก ไอ้เทืองที่แอบดูอยู่นั้น มันจึงทำท่าเดินเข้าไป แล้วเอ่ยถามว่า เจ้าคือใครหรือ ทำไมเจ้าถึงมานั่งร้องไห้อยู่ที่นี่ลำพัง จากนั้นนางฟ้าก็เล่าด้วยน้ำตาและสะอึกสะอื้น ข้าคือหยาดฟ้า นางฟ้าแห่งขุนเขาและสายน้ำ ซึ่งนานๆทีข้าจะลงมาดูแลผืนป่า เพื่อรายงานแก่พระอินทร์สวน ก่อนจะเดินทางกลับสวรรค์ ข้ามาที่นี่เพื่อพักเหนื่อยและอาบน้ำ เมื่อข้าอาบน้ำเสร็จ ก็หาปีกไม่เจอ ซึ่งถ้าไม่มีปีก ข้าก็ไม่สามารถกลับสวรรค์ได้ ไอ้เทืองทำท่าค้นหาปีกช่วยอยู่สักพักหนึ่ง ดวงอาทิตย์ก็ค่อยๆลับขอบฟ้า จากนั้นไอ้เทืองก็ไล่เอ่ยขึ้นว่า งั้นคืนนี้ เจ้าก็ไปพักอยู่บ้านของชาวนาที่เป็นเจ้านายของข้านะ พรุ่งนี้ข้าจะมาช่วยเจ้าหาปีกอีกที ซึ่งนางฟ้าก็เห็นด้วย จากนั้นนางฟ้าก็ขึ้นขี่หลังไอ้เทือง แล้วไอ้เทืองก็ไล่พาเธอกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นมา ไอ้เทืองกับหยาดฟ้าก็สนิทสนมกันมากขึ้น นางฟ้าเล่าเรื่องราวของดินแดนสวรรค์ให้ไอ้เทืองฟัง ส่วนไอ้เทืองเล่าเรื่องชีวิตบนโลกมนุษย์ให้เธอฟังเช่นกัน ทุกๆวันไอ้เทืองจะให้หยาดฟ้าขึ้นขี่หลังของตนตอนที่มันไปเล็มหญ้า เมื่อเล็มหญ้าเสร็จ มันก็ทำท่าพาหยาดฟ้าไปค้นหาปีกของเธอ พวกเขาได้พูดคุยกันเสมอ ยิ่งนานวัน หัวใจของไอ้เทืองยิ่งหลงรักหยาดฟ้า เมื่อไอ้เทืองมันคิดว่าหยาดฟ้าก็รักมันเช่นกัน มันจึงได้นำปีกมาคืนให้กับเธอ หยาดฟ้าดีใจมากและเอ่ยขึ้น ข้าขอขอบใจเจ้ามาก และเจ้าอยากได้สิ่งใดตอบแทนหรือไม่ ข้าอยากไปสวรรค์กับเจ้า ไอ้เทืองเอ่ยขึ้น ขณะที่ปากมันยื่นปีกให้กับหยาดฟ้า เธอมองไอ้เทืองด้วยสายตาที่อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า เจ้าคือควาย จะไม่มีวันขึ้นไปบนฟ้าได้ แต่ข้ารักเจ้า ไอ้เทืองเอ่ยอย่างแน่วแน่ ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อได้อยู่เคียงข้างเจ้า หยาดฟ้าหลับตา น้ำตาหยดหนึ่งร่วงหล่นสู่พื้นดิน แม้หัวใจของเจ้าจะโบยบินไปหาแสงดาว แต่ร่างของเจ้าถูกลิขิตให้อยู่บนพื้นดินเสมอ ข้าก็ไม่อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตของเจ้าได้ ในคืนนั้น ไอ้เทืองมองดูหยาดฟ้าบินขึ้นสู่สวรรค์อีกครั้ง พร้อมกับน้ำตาและเข้าใจความจริง ความรักของมันเป็นดั่งสายลมกับผืนดิน แม้จะโอบกอดกันได้ชั่วคราว แต่ไม่มีวันร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ตั้งแต่นั้นมา ไอ้เทืองยังคงใช้ชีวิตบนพื้นดิน คอยเฝ้ามองท้องฟ้าและหวังว่าสักวันหนึ่งหยาดฟ้าจะบินกลับมาหาเขาอีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม แม้รักนี้ไม่มีวันสมหวัง แต่ข้าก็จะรักเจ้าตลอดไป